เอ้า
ผ่านแล้วมั้ง
เอ้าผ่านละติ
เอากูยางเอง
เดี๋ยวมันเฮ็ดเองว่ะ
เอ้า
เฮ้ยไม่เองว่ะ
เฮ้ยมันเฮ็ดเอง
เฮ้ยโอ้ดาบ
เฮ้ย อู้ดาบมันให้สู้ดิ
เฮ้ยดาบโคตรเท่ ผมไม่เอาฟัน
ฟันหยัง
เออ
โอ้ไม่เอาฟันฟัน
ฟันเฮ็ดหยัง
ฟันผี
มามามามันเอาฟันเขาสิเอามาตายเขาว่าตายมันมีวันตาย
อันนี้คืออย่างนี้
ฟันใส่
ほやほや、やって
ตีมันตีมันตีมันเอาตีผีอยู่ไหน
たね。
อ๋อนี่เด้นี่เด้
นี่เรื่องนี้ มีกำไอ้เหี้ย
นี่อย่างผีขึ้นแล้วเดี๋ยว
เอา อ๋อมันหลอกมันหลอกดิ
เอา นี่อย่างนี้
อันเหี้ยกูเห็นโลอยู่
Transform the all man's death
โรเมียนคุณ ไฟ
เฮ้ยนี่เด้ตี
ว่าอันบ้านไหน
นี่นี่ทั้งนี้ทั้งนี้
เอาใส่ผีเขามามา
อีแม่งมั้ง
แมงวันตีตีตี
โอ้เมียมันบอกเขาตีตัก
ตีเออสวย
เฮ้ยเฮ้ยได้อีอย่างนี้
นี่ข้างหน้าก็มี
เฮ้ยอีอย่างนี้ปืนอย่างนี้
ไปไป
เอา เฮ้ย ชัวมากดมากดมากด
มีกดตามมัน
แสงกดมองแดง
เอากูคือห่าง
เฮ้ยมึงเล่นนี่ดิมึงเล่นให้ตรงอ่ะ มากูเล่นเอง
เอาเหรียญยังไงวะกูแหลกว่าแม่งนี่
ตึงตึงตึง ตึง ตึง หนึ่งสองสาม
บ่ถือ
ถือว่าแต่มึงลองมึงหนากูมึงแต่ไม่ไหน
เฮ้ยได้แล้ว
ถือแล้วมั้ง
กูเล่นถึง
เฮ้ย
ขามันตัวบัดนี้
กดคลิกกดคลิกกดคลิก
คลิกอยู่คลิกอยู่
เอาเฮียกูโดนหลอกเพื่อน
มันจับบักดีแม่ง
เออมาจับกูเพื่อน
แล่นมันเล่นมัน
จับกูได้เพื่อน จับกู
กูขาอยู่กูขาอยู่
มันคือฟันบ่ขอ
เอา เออคือฟันว่าเขาวะ
จับกู
บางที
ตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยเขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว
อันนี้กำลังฟันเขาไอ้เหี้ย
ขามันขามันขามัน
เขาแล้ว
อ๋อนี่พี่ประมือเอามาเลย
เออตาย เฮ้ยทั้งนี้ทั้งนี้ทั้งนี้
แล้วมันก็จับกูอีกแล้ว
บ่ได้
บางทีรู้
เพื่อน ขามันเพื่อนใส่จับก
มึงต้องสะบัดให้รุดอ่ะดิ
ู
คือบ่เขาวะ
ตีว่าเขามึงต้องรุดก่อนอ่ะ
เดี๋ยวกูพยายามคลิกเอ้ยรู้แล้วไปเอาเพื่อน
เออสวย ฟัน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 
อ๋อมาดิมึงก็มาดิ อ๋อ นี่ไง
นี่ไง มีดกระดูกอ่ะ
อ๋อมองไม่เอา
เฮ้ยหมองไม่ยืดใส่ปะ
เย้ยัดนี่นี่นี่เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมา แมลงวันเราเองเลย
ตีตีตี
เออมันจับกูเพื่อนมาดิ
ตายแล้วตายแล้ว มืดจัดเลยเปิดอันนี้ก่อนเปิดไฟฉายก่อน
ใส่ต่อวะ ตรงบ่
นะ
เฮ้ยทั้งนี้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 
ไปทางพี่วะ
เห็นปะ
นี่
ไป
ตีละครั้งเกีย
ฟัน มันจับกู
เอาดิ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  เจมเล่นเออเดี๋ยวลกลวง
หนี กูหนีก่อนครับไม่อยากโดนจับครับ
จับกูแดงกูดูเด้อ
จับกูไว้เหี้ย
บักตักโดด
ไปคลิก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 
ขี้ไก่หลุดก่อนค่อยตี
มันบ่ลงให้กูแม่ง
เดี๋ยวมันสิลงให้ได้ไหมกูดูเลย ว่าจะจับมึงเวียนเลยนะ
โมจิแม่งเนี่ย
เอี้ยบวชเมื่อกี้เอาตำรวจแล้ว
ไปเอาแม่เอาแม่เอาแม่
เฮ้ยเอาดิหนีหนีหนี
เอาดิเอาดิเอาดิเอ้ย
เออ
ไอ้ไงสัตว์ เป็นตอนตรงเดี๋ยว
ต่อไปต่อไปต่อไป
ตั้งพี่ป่ะ
บ่รู้ว่าเข้ามาทางไหนล่ะข้างหลัง
บ้าดิมันทางนี้มันกลับมันดิ
หมัว
เอ้ยถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ทางผีมั้ย
เดี๋ยว
ทางผีมันเนี่ย
เป็นป่ะ
เฮ้ยกูได้ยินเสียง
หมูกันทางหมัว
เอ้าไอ้เหี้ยผีหลอกกูเพื่อน
เออทางพุ่นละ
ตักไม่ไหนตักมาไป เฮ้ย
โรงแรม
ลาวาอย่างนี้
กูได้ยินเสียงแมลงวันอยู่แถวเนี้ยดิม
นี่
เนี่ย
ข้างหน้าวะเฮ้ยข้างหน้าข้างหน้า
เออนี่เด้ เอาดิมากูโดนจับอีก ปักปัก
เฮ้ยเฮ้ยสวยทางไหนวะ มันเอามาทางไหนวัน อันนี้นี่นี่เจมเจมเจมมาแดงวันนะพี่เอ้าเป็นปะ
ใช่ใช่ เออได้ยินเสียงอยู่แถวนี้สวย
เออนี่นี่มาแดงวันนี่พี่ นี่นี่นี่ มันจับกูเองนะไปมันจับกู
มาจับกูมาจับเออตีตีตีสวย
เออ เดี๋ยวต่อมาดิ
ตรงวะ
ทางขวาป่ะ
โอ้เสียงแมลงวันเต็มเลย ทางนี้ทางนี้
โอเค
ลองมือ
อ๋อ
เฮ้ยอันนี้คืออย่างวะเนี่ยอ๋อบ่มีอย่าง
ทางเก่าสิเดี๋ยวนะ เอา
เฮ้ยนี่เด้นี่เด้กระดิ่งเห็นร้อยกระดิ่งวะ
เห็นอยู่เห็นอยู่
มันอยู่ทางพุ่นอ่ะ แต่ว่าทางเขา
ทางไหนทางนี้เลย
อยู่ไหนวะ
เป็นทางนี้ป่ะ
เฮ้ยนี่เด้นี่เด้
ว่า
นี่เด้มา สวยอยู่ไหนเนี่ย
แต่
เอาซื้อใส่
เอาลงทางกันแล้วมาดิ
เอา
นี่นี่นี่กูเห็นแล้วมาทางนี้
เออไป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 
เอ้ากูถือยังไง
พี่หลอกตักพี่หลอกมึง
แมลงวัน แมลงวันมา
กับดักกูเลยเนาะ
ตามมา
ทางนี้ทางนี้
ตามมาตามมาตัก กูช่วยถามไปถ่ายได้กูแม่งนี่
มานี่เด้แมลง
อ่า
เออ
เอ้ยเอาเกมมาเล่นเกมมา กูเรียนอย่างนี้เลยกูไม่จับกูเลยเลย เอายังกูขึ้นมาได้ไอ้สัส จับมึงเกมซะเนาะ
เฮ้ยกูลืม อ๋อผิด
อ้าว
มากูโดนจับเองมะ
คลิกคลิกคลิกเพื่อนคลิกคลิกคลิก โอ้แบตชาบ่เขา แต่เรือมึงเหลือลาวะแต่ เอ้า
นี่ หลุดแล้ว
ถ้าเลือดบ่ตามมันเหลือตำรวจแล้วนี่มึงเลือดกูเลือดทำนี่ แม่งเลือดกูเหลือทำนี่ ไปไหนต่อวะ
เอ้ยเสียง
เอ้า
มาจากไหน
โดนไม่วันขี่ด่าเหี้ย
เดี๋ยว วันเขาคือมันจะทางไหนก่อน
นี่อุ้ยท้องเต็มเลยอยู่นี่
ทางพี่เหรอวะเจม
เสียงแมงวันแมงเงียบไปแล้ว
เห็นปะ ทางไหนวะเป็นทางนี้ปะ
มาเดี๋ยวกูเปิดเทียมไข่เอง
อ้า
ตายแล้ว
พี่ตอดกูแม่งนี่
เสียงแมงวันแถวนี้
นี่เขามาตัวนี้
มันบ่
อีนี่ข้างหน้าอีนี่แมงวัน
เออนี่เด้
มีปัญหานะ เอาไม่เขาเปิดจะอันเหรอเขาจะค่อยผ่านได้มันเนี่ย
เปิดเรื่อยๆมั้งให้ครบอ่ะ
นั่นเหรอ
มันเอาไปกดระฆัง เฮ็ดไปแล้วตีระฆังไปเลย
เอ้ากูไม่เห็น
โอ้นี่ราคาถึง เอาราคาถึงนี่วะ นี่นางนี่เงินปวด
<laughs> เล่นสองรอบดีวะ
มาแล้วมาแล้ว เจ้าบอกตักเลยนะว่า
จำว่าโดนไฟเลย
ยังไม่ถึง
ไม่ต้องหาเขาไปให้จับแต่คนหนึ่ง
เฮ้ยบอ
โอ้ยยังไงจับบ่ถือไผก็ได้
เฮ้ยบ่ต้องมาบ่ต้องมา ตาย
ไหว ทางไหนต่อ
เสียงแมงวัน
ทางนี้วะทางนี้วะ
เออทางนั้นล่ะเสียงแมงวันแถวนี้
เออนี่ข้างหน้ากูนี่ข้างหน้ากูมี
นี่เด้
ใส่เลยกู
เออ
ว้าเฮ้ยจูกูจะตายแล้วเพื่อนเลือดกูที่สมแล้ว
เอ้าแล้วเรา เบิ่งเดือดจังไดของกูคือบ่ขึ้นวะ
มันจะอยู่ฝั่งขวามือข้างบนแหมมึงเลือดกูตักมึงเลือดกูสิตายแล้วแมงนี่
มาทางนี้ทางนี้แมงวันอยู่นี่
เอาอ๋อ
ดีกูโดนนี่ละเอาดีแมงวัน
เอ๊ะข้างหน้าเออเดี๋ยวข้างหน้ามัน
เฮ้ยนี่เด้มีเสียงระฆังพ้อง
ตอนแรกมันตัก
มากูโดนแมงกัดเองนะ ขามันขามัน
อ๋อ เลือดมึงเหลือปะเจม
บ่รู้กูบ่เห็นเลือดเจ้าของ
เอาแม่งกูเห็นวะเฮ้ยยาวไปทางไหนโต๊ะข้างหน้าต่อเดี๋ยวตรงอีกเดี๋ยว
เดี๋ยวนะกูเล่นเกมก่อน
อ๋อ ต่อเลยนี่นะ ยางแต่มึงยางออกมาแต่มึงก็ต้องให้มันจับ
อ้ากูยางออกแล้ว
เฮ้ยเปิดประตูเปิดประตูแล้วประตูเปิดประตูเปิด
เอาดิเฮ้ยบ่แบนบ่แบน เฮ้ยหนีหนี
บอดแบบนี้
หนีดิ
บอดแบบนี้เลย
หนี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 
นี่นะ
หนี
มาตักมาถูกทางนี้ตัก
แม่งจับกูได้ไอ้เหี้ย
แตะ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 หน้าจอแตะหน้าจอ
อ้ากูโดนจับ
โดนมาซุ่ม
ไม่ให้เอาเรียนหนีเพื่อน
ว่าครับ
หนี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 เรียนหนีเรียนหนี
มาเดียบเดียบ เฮ้ยเดียบมันมา
ผมตาย
นะกูแลนทะลุมาเลยกู
เอา ช่วยเด็ดเพื่อน
กูแลนทะลุมาเลยกูแลนทะลุผีมาเลยกูได้เสยไอ้เหี้ย
กูแอบอยู่กูแอบอยู่ เดียบเดียบเห็นกูวะเนี่ย
กูแรงกว่า อยู่ไหน
เนี่ยกูเห็นวะ เนี่ยกูอยู่หลังมึงอ่ะ
เห็นแล้วเพื่อนเห็นแล้วเห็นแล้ว
น่ากูเห็นยัง
เกมจ้องจ้องจ้องไว้เพื่อน
ย่องอยู่ย่องอยู่
ไม่ได้กูเล่นเกมยังเนี่ย
ตาขายเนี่ยตาขายเนี่ย
แมงมันให้เขามาเล่นเกมอีกรอบนึงเอา
เกม speed ได้เพื่อน speed ได้เพื่อน
สปีดอยู่สปีดอยู่
ตามมึงยังไปทางไหนตาขวาตี
ไปดิ
บ่อันไอ้มันมีประตูขึ้นมาให้เบิ่งอยู่
นี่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  ทางนี้ดิ ไปตรงเลย
เก
เสียงผีอยู่ใกล้ๆ
ม
เอา
เดี๋ยวไป
กูว่าผีมาตัวนี้ มันจำกูได้เฉย
เอาเปิดประตูจังไหนเนี่ยเฮ้ยมันเปิดประตูจังไหน
ต้องกดค้างแม่งเอ้ย
บ่มัน น่ะบ่มันเฮาเล่นเกม แม่งเขาเล่นจังไดวะกูเล่นบ่เป็น
โอ้ไม่เอาเตะเตะเตะว่าลูกจังไหนก็ได้
ไปจังได ได้
เออมาฮอดด้านนี้เขาเตะว่าลูกจังไหนก็ได้
มาลูกยัง
แบบเตะว่าลูกเนี่ยเอ้ยรอ
พี่ผีอยู่ข้างหน้าผีอยู่ข้างหน้า เดี๋ยวระวังผีอยู่ข้างหน้าเดี๋ยว
นั่ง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 เกม
มันมาแล้ว กูแลทะลุไปเลยครับ
เรียบร้อยกู เอาผีหายเนาะพ่อ หายแบบงงๆ
มาเนี่ยเดี๋ยวดงไปหลีกเกมนะ
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปรอมันเล่นเองเด้อสู้ไปเล่นเกมเลยเดี๋ยวกูรอเอง
ได้
หน้าแลนน้ำหาเลยกู
มันให้เขาวาดรูปหยังก็ได้เกมสักรูปนึงอ่ะ
เออ
กูว่ามันบ่มาหากูดอกกูไม่ไปหาสูดอก
เอากูกดแต่หยังกูกดไปเนี่ย
อ๋อมันเฮ็ดเป็นสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอหย่างพวกนี้ละ
เออแมนแมนเอามาแต่จังไหนเพื่อนกูก็แต่บ่ได้
เดี๋ยวกูเปลี่ยนเองเดี๋ยวกูเปลี่ยนเองสี่เหลี่ยมโอเคต่อไปอยากยักษ์ อยากยักษ์
อ๋อไม่ให้เหลือคนเดียวมันบ่
ต่อไป อ่ะ
ตาผีนะมึงบ่
บ่กูบ่เห็นอีหยังเลยตอนนี้
เฮ้ยเจมส์เพื่อน
เฮ้ยได้แล้ว
กูไปหาสูอ่ะ
ได้ไหม
เนาะ
เจมส์ผีมาเพื่อน
มันบ่มาหากูดอก
อ๋อไปแล้วดิ เออกูโดน
ว้า
เอากูแล่นมาใส่มันพุ่น
โอ้ฟื้นฟู อาหารจีพี่มานะ
แล่นมาใส่มันพุ่นน่ะ
แก้บ่ได้
เอา เฮ้ยนั่ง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 ลบผีก่อนลบผีก่อน ไปเราไปผีไปเราเดี๋ยวแกเองไหม
ว่าผีนี่มันบ่ได้ย่างหรอกเพราะว่ามันว่ามาใส่เลยอ่ะ
เออ
เออ มันหายตัวมาแต่ไสบ่แม่ง
มาดิมเดี๋ยวกูบอกดิ
เพื่อน
สามเหลี่ยม เฮ้ยบ่มีสามเหลี่ยมดิ อ๋อกูรู้แล้วกูรู้แล้ว มันมีตัวบวก
มาหมดซุ่มเหรอ
เอาเพื่อนเข้ามาเบอร์ซุ่มได้เพื่อน
เอามันในบาทเป็นไหนบาทเป็นรูปนี่
เออนี่เด้แล้วก็ รอยยักษ์ นี่ได้แล้ว
เอาไป
เอา
ว่าเปิด
มันคือมาเปิดถึงเร็ว
ถือไฟเข้าแล้ววะบ่แม่นนะ กูย่างใส่ได้กูเอ้าบ่เข้า
ทั้งพี่เหรอวะไหนอุ้ยเชี่ย
มันก็ถึงแล้วนะ
เสียงเริ่มมาแล้วนี่
เดี๋ยวมันเริ่มมาเลยเพื่อน
โอเครีบอยู่รีบอยู่
เพื่อนมันมาเลยเพื่อน มันมา
มันไงมา
เนี่ย
แล้วเพื่อน
แล้วครับ
กูก็เฮ็ดถึงแล้วเนี่ย
แล่นหนีตัวไปตัวมันตัวบัดนี้
ไปแล้วกู
กูอยู่คนเดียว ตาย
โอ้ยผีตามกู
เอาเห็นกูพร้อมบัดนี้แม่งมันบามาใส่เลยว่ะ
เดี๋ยว
คือมันทะลุมาใส่เลยแม่ง
เฮ้ยกูรอดไหม
มันทะลุมาใส่ได้เหรอพอน่ะเห็นบ่
เออไอ้เหี้ยแม่ง
ลบไอ้ลบตัวได้เหรอพอมันให้เวลาเฮามาแก้แล้วถ้าฮอดเวลามันสิว่ามาใส่เฮาเลยแม่งนี่คือว่า
เฮ้ยไปก็ได้ไปแก้ดิ
กูไปเองกูเฮ็ดมั่วๆแล้วกู
เอา เอาตอนแรกคือแกถืออยู่
เออ
บ่ว่าให้มันให้เวลาเฮาเด้อันเฮาต้องรีบแก้มันแล้วเด้
กูแก้ถึงแล้ว
เฮาแก้ถึงแล้วเลยล่ะมันต้องหาทางออกมั้ง
เออ กูแก้ถึงแล้วแต่มันเฮ็ดจังได๋บ่รู้
มันออกบ่ได้
เอ้ยเดี๋ยวได้ให้กูเบิ่งข้อมูลมาสั่นน่ะ เดี๋ยวเราค่อยเข้าเกมไหม
มึงเห็นเลยมึงเห็นเลย
นี่กูย่างนำหาก่อน
อ๋อเฮ้ยอันใหม่เหรอวะ
ที่ไหนนี่
มันเป็นรูปดาวอ่ะ ดาวสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมแค่นี้นะ
ดาว
เออ ดาวสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยม
ดาวสามเหลี่ยมวงกลม
เออ
สี่เหลี่ยม
เออ
ตอนนี้ซุยกูมามั่วเลย
เฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไป
เอาประตูก็เปิด
จังไหน ให้เฮ็ดหลายอัน
ฮะ
ให้เฮ็ดหลายอันเออมันเข้าแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม กูไม่อยู่แล้วอ๋อผีจับกูได้
มันจับกู กูนึกว่าอันเดียวเสียแม่งนี่
ผ่านอันนี้ปุ๊บไปเจออีกด้านหนึ่งเนี่ยมันสิให้เราอั่นทำความสะอาดบ้านไหม
อืม
มันให้เราอั่นเก็บอันปิดคอยปิดทีวีแล้วทำความสะอาดเช็ด ถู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 บ้านไหม พอฮอดเที่ยงคืนที่ยังนี่แหละไม่ให้เราไปนอน
นี่ต่อหน้ากูเลยวะยางผ่านมา
อืมนอนเราที่นี่ไม่ให้เรากดกดอันนั่นไหมกดไอ้ตรงจันทร์จังหวะหัวใจ
ไหนล่ะ
เอาไปละ เอาดู
แม่งเอ้ยลืมไม่พะนะ
มันเจ็บ สามเหลี่ยมวงกลม เฮ้ย
เฮ้ยเปิดแล้ววะ
เฮ้ยเขาเลยเขาเลยเขาเลย
อุ้ยพลาดแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยเขาพลาดแล้ววะเจมส์
สวย
เพื่อน
เอ้า
เฮ้ยเอ้า เอ้าเดี๋ยวตอนนี้ ยังไม่ได้ โอ้ยังไม่ได้แต่
โหมันเล่นเอง